มาคลิปสั้นๆพะนะว่าเพิ่นว่าจะให้ผมเฮ็ดคลิปสั้นๆครับเอาแบบกระทัดรัดพะนะว่า โอเคพี่น้องมาเข้าเนื้อหาเลยกันว่าสั้น <laughs> สิจัดให้ครับคลิปสั้นๆครับ คลิปวิดีโอนี้ผมสิมาเกี่ยวกับไอ้ปัญหาที่ว่ามีลูกค้าบางท่านนะครับเพิ่นซื้อในเครื่อง New West สี่แปดแปด Plus ไปบัดนี้เพิ่นถอดฝาบังคับบังคับบาร์ออกบ่ได้ครับ ผมสิบอกว่าสิครับ อ่าเข้าเรื่องเลยเนาะ
Okay.
เอ่อแกะกล่องมาครั้งแรกนะครับเพราะว่าเจ้าที่ไปซื้อจากร้านใดก็แล้วแต่นะครับหรือเครื่องอัน New West สี่แปดแปดนะซื้อมาปุ๊บมันออกมาจากจากเอ่อจากกล่องมันจะเป็นลักษณะนี้ครับเขาจะมัดอันนี้มา ครับเขาจะรัดตัวนี้มานำนะครับเท่ากับแกะออก ครับพอแกะแล้วเขาก็เอาเครื่องออกมาครับผม ชื่อแบบนี้เออ ที่สังเกตว่าทางบริษัททางบริษัทนี่เขาสีอ่าเขาสิล็อกสูงมากครับเนี่ยพี่น้อง เอ้ให้เบิ่งครับ เขาสิล็อกสูงมากนี่คือตำแหน่งของอันการล็อกโซ่ครับ มันสีเดือยขาวๆมันสิผูกกันมาแบบนี้ครับ นี่คือตำแหน่งการล็อกโซ่อ่าย้ำทีหนึ่ง คันเขาเห็นว่าลักษณะนี้นี่ก่อนเขาสิถอดน็อตสองตัวออกก่อนเดี๋ยวไฟบังคับศูนย์ออกมานี่ เขาต้องดึงตัวนี้กลับหลังมาแบบนี้ก่อนครับแบบนี้ สังเกตว่าดึงดึงมาปุ๊บแล้วไอ้ตัวเดือยขาวๆเมื่อกี้นี่มันสิหายเข้าไปเห็นบ่ ครับ หายเข้าไปสิครับผม แล้วเขาก็ยังไอ้ถอดน็อตนี่ออกแล้วเขายังเอาฝาบังคับศูนย์ออกมานะครับ เดี๋ยวผมสิกลับไปตำแหน่งเดิมเดิมเลยพี่น้องเด้อนี่คือตำแหน่งล็อกสูครับเดือยตัวนี้จะผูกกันมาแบบนี้ครับ มันมีไอ้ลูกค้าอะไรอยู่สองสามท่านนะครับเพื่อซื้อไปซื้อจากผมไปครับ เพิ่นพยายามถอดตัวนี้บ่ออกเพิ่นถอดน็อตสองตัวแล้วบัดนี้เพิ่นพยายามที่ดึงมามันดึงออกบ่ได้ครับ มันสิดึงออกได้จังไดเนี่ยก็ได้ผมล็อกโซ่ไว้เนาะล็อกโซ่ไว้มันก็ดึงบ่ได้ดอกคันคันตำแหน่งตำแหน่งล็อกโซ่แบบนี้ปุ๊บนี่สังเกตด้านด้านล่างนะครับสังเกตว่าด้านล่างสปริงตัวนี้นะครับ เอ่อมันมันมันสิรัดไอ้แผ่นคาดไว้บ่ให้แผ่นคาดหมุนได้ครับนี่คือการล็อกโซ่นะครับ พอเป็นคาดหมุนบ่ได้ปุ๊บมันก็แน่นครับดึงเออดึงออกยากนะครับพี่น้อง มีลูกค้าท่านหนึ่งครับเพิ่นออกได้เพิ่นก็พยายามงัดครับเพิ่นก็ใส่ไขควงมางัด งัดด้านขางัดงัดไปกันมาตัวนี้แตกครับผมนี่แตกเลย <laughs> งัดจนเบี้ยวครับผมงัดเพื่อจะเอาตัวนี้ออกมาครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเอ่อเฮ็ดให้เบิ่งอ่าแบบสดๆเด้อ
Okay.
อืมเพิ่นก็ถอดถอดน็อตออกมาเนาะครับ ถอดน็อตมาปั๊บอืม เออ ผมที่ยกตัวในตัวอย่างในกรณีที่ ไม่ปวดตัวล็อกโซ่นะครับว่ามันสิฝืดทำใดนะครับดึงบอกได้พี่น้อง ดึงบอกดอกมันแน่น อืม ครับถอนมาเห็นไหมว่า นะครับดึงเลยดึงได้ก็บอกครับเนี่ยมันแน่นบ่นี่ ครับ นี่ครับเนี่ย มาที่นี่พอดึงบอกเพื่อลูกค้าท่านนั้นก็ใส่แนวงัดครับงัดทันที งัดนี่งัดแน่งัดนี่แน่งัดนี่แน่ ก็แตกคือจะคือจะบอกฟังนะครับ ก็สรุปก็คือ ให้ดึงดึงตัวนี้ก่อน นี่ เพื่อปลดล็อกดึงปั๊บแล้วเขาก็ ดึงมาเลยครับง่ายๆครับ เห็นบ่ ง่ายมากเลยครับเห็นบ่ อืมอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆอีกหน่อยครับอันนี้คลิปนี้สำหรับมือใหม่นะครับเด้อมือเก่ากับบ่ต้องเบิ่งครับผ่านไปเลย นี่ครับสังเกตว่า พอเขาล็อกโซ่ปั๊บนี่สปริงตัวนี้นี่ มันจะแคบเข้านะครับสังเกตเด้อ ผมสิล็อกโซ่เด้อสังเกตได้ว่ามันจะแคบเข้าเด้อ เด้อ ปั๊บเห็นบ่ครับ สปริงนี่ตอนแรกมันอยู่ริมด้านนอกกันบ่พอล็อกโซ่ปั๊บ มันสิเด้งเข้าไปด้านใน มันสิแคบเข้าครับ มันนี่ผมสิปลดล็อกเด้อสังเกตเดือตัวนี้มันมันสิมันสิดันเข้าไปด้านในเด้อปลดล็อกดันเข้ามา สังเกตว่าสปริงตัวนี้มันมันสิดันออกมาด้านนอกเด้อ ปั๊บเห็นบ่ครับ อยู่ตำแหน่งแล้ว บัดนี้ไอ้สปริงขดลวดกลมๆนี่นะมันไปอยู่ตำแหน่งอ่าล็อกโซ่แบบใดที มันจะมาคล่อมตัวนี้ไว้ครับนี่ครับเห็นบ่ นี่ครับปั๊บเห็นบ่ล่ะเนี่ยปั๊บ สปริงกลมๆนี่นะเนี่ยครับ มันที่มาคล่อมตัวตัวชุดถ้วยถ้วยคาบตัวนี้ครับนี่ตัวที่ผมหมุนนี่นะ ครับ พอล็อกโซ่ปั๊บมันจะกดดันบีบแบบบีบแบบนี้ ตัวนี้ที่บ่ขยับ นี่ตัวนี้ที่บ่ขยับครับพอปลดล็อกปั๊บมันที่อ้าออกปั๊บจังซี่ตัวนี้มันที่ขยับได้ โอเคเข้าใจเนาะ
Okay.
ง่ายๆหลักการมันมีแค่นั้นเองครับ เอ่อประเทศนี้มีคำถามต่ออีกเลยครับถามว่า ในเมื่อหัวมันเป็นมันเป็นแบบนี้แล้วเป็นอย่างคืออย่างบ่ปลดล็อกมาเลย หมายความว่าส่งให้ลูกค้านะครับ ทำไมถึงไม่ปลดล็อกอยู่ตำแหน่งนี้เลยแม่นบ่ ทำไมต้องล็อกแบบนี้ส่งมาไปให้ลูกค้าจังซี่นะครับ คำตอบก็คือว่าจังซี่ครับที่ว่าฟัง คันดึงมาตำแหน่งไอ้ปลดล็อกปั๊บตัวนี้ไม่ได้สูงครับนี่ ไม่ได้สูง พอลงกองปั๊บนี่มันจะปิดฝานี่บ่ได้ครับนี่นะ ปิดมันสิดันมันสิดันขึ้นจังซี่ครับ มันจะปิดไม่สนิทนะครับผม วันนี้คันเฮาอ่อนกดตำแหน่งตัวนี้ล็อกปั๊บอันนี้สังเกตว่ามันสูงบ่ นี่ครับพอล็อกปั๊บ นะครับ ตัวนี้มันจะต่ำลงครับมันต่ำลงมันก็จะปิดกล้องนี้ได้สนิทนะครับนี่นี่คือเหตุผลของทางบริษัทที่ว่าเขาเฮ็ดมาแบบนี้นะครับ มาที่นี่ผมส่งให้ลูกค้าผมก็ต้องล็อกแบบนี้ไปให้ลูกค้ากันคันผมบ่ล็อกสิผมก็ปิดบ่สนิทคือกันครับ นะครับก็เลยต้องล็อกไปแบบนี้เหมือนที่ทางบริษัททำมาแบบไหนผมก็ทำให้ลูกค้าแบบนั้นสนุกว่า <laughs> โอเคพี่น้องคลิปสั้นสั้นจุดพุดโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปพื้นฐานแบบนี้ผมเทสลงเรื่อยๆครับคันบ่เฮ็ดบ่ได้เพราะว่า มันต้องเฮ็ดครับผม
Wow.